นี่คือความสามัคคีจับเชือกหน่อยจับเชือกหน่อยเร็ว นี่สามัคคีบารมีการสร้างวิหารทาน นี่การลำเลียง บรรยากาศของงานสร้างวิหารสร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเรา
เอาดึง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 
นี่ คือศรัทธาบารมี ความสามัคคี ที่ โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติเราภาพบรรยากาศ ท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมบุญ เทปูนสร้างวิหารทานกับงานสร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามก็ มาได้นี่ก็คือ บุญบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็พา ลูกศิษย์ลูกหา และผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมกันสร้างวิหารทานสร้างแบบโบราณ กับการสร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธาราม นี่มาออกกำลังกายมาเอ็กซ์ไซส์ ก็จะได้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่บุญอีกบุญหนึ่ง
ตักปูนี่ตักพระ
ที่บุญที่เราได้เห็น ที่เป็นธรรม นำมาให้ดูมารู้ว่าการสร้างวิหารทานแบบโบราณด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็พา ญาติโยมชาวบ้านจากสารทิศมาอธิษฐานจิต สร้างวิหารทานร่วมกันนี่ ขอประชาสัมพันธ์ท่านใดที่อยากจะมาก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าก็มีงานเทปูนอีกนะครับ เพราะว่างานเทปูนงานรวมพลคนสร้างโบสถ์สร้างวัดเราปฏิบัติเหมือนเดิม มาช่วยกัน ออกกำลังกายมาเอ็กซ์ไซส์มา กายภาพบำบัดมาวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสตินี่คือภาพบรรยากาศนี่คือความสนุกสนาน คือประสานความสามัคคีสร้างคุณงามความดีร่วมกันเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาสร้างบุญสร้างบารมี มาสร้างคุณงามความดีมาสร้างโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลังขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่มาร่วม สร้างโบสถ์ร่วมกันนี่ คือเราก็หาโอกาสอย่างนี้ ไม่ค่อยมีแต่ที่นี่ที่เดียว ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติ อ้าวกราบขอพรพระประธาน ล้างไม้ล้างมือกราบขอพรพระประธานกลับบ้านนอน
มีทอดด้วย ก็มีหอยทอดเลี้ยง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้ามี
มี
อีกนะหลวงพ่อนะ
อีกบอกเลยบอกล่วงหน้าเลยนะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้ามีต่อ
มีต่อ หลวงพ่อก็ขอ บอกประชาสัมพันธ์กับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าญาติโยม
เอาไว้เคลียร์งานคนไหนที่ว่ามีภารกิจเว้นว่างการงานอะไรก็ตามได้ไปวางแผนชีวิตถูกว่าอาทิตย์หน้าจะมาแล้วต้องวางแผนยังไงกับงานกับงานอะไรต่ออะไร
ครับครับครับนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ บอกไปท่านใดที่อยากจะมาสร้างวิหารทานมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี สร้างคุณงามความดีที่วัดป่าพุทธารามก็อาทิตย์หน้าศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าเรามาเจอกันอีกก็
บ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป
ครับ มาร่วม
พรุ่งนี้เราก็ทำต่อ พรุ่งนี้ของเรา พรุ่งนี้ภายในแต่ศุกร์เสาร์หน้า
<laughs> นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็พาลูกศิษย์ทำงาน สร้างวิหารทาน ทุกวันธรรมดาท่านก็พาลูกศิษย์ทำงานเป็นการฝึกกรรมฐานเป็นการฝึกภาวนาเจริญสติภาวนากับ งานสร้างโบสถ์ นี่ใครอยากจะมาศึกษาธรรมะมาศึกษาพระธรรมที่วัดถ้ำสติก็มาได้มาปฏิบัติธรรมมาถือศีล ช่วงนี้ใครกินเจก็มาได้ที่ปฏิบัติธรรม ศีลภาวนา เรามาที่วัดป่าพุทธารามเราก็จะได้บุญได้กุศลผลบุญ เพราะว่าบุญจากการ นะ โอ้ย องค์นี้มาช่วยพวกนี้ภายใน
คุยกับมันดิมันเพราะว่ามันเจ็บแขน
อนุโมทนาสาธุบุญนะสาวิตรีกาแฟโบราณ มาร่วมสร้างวิหารทาน ขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองลูกค้าเยอะๆนี่ลุงมาที่นี่ลูกค้าลุงเยอะ มาเรามาสร้างวิหารทานลูกค้าเข้าบ้าน แฟนก็รับงานที่บ้านสบายเลย นี่คือกุศลผลบุญที่เรามาทำงานสร้างวิหารทานเป็นบุญอีกบุญหนึ่งคือกิจการเราก็ได้เจริญรุ่งเรือง นี่ลงมาแล้ววันนี้ก็อาจจะ ก่อนกลับบ้านนอน กราบขอพรพระประธานที่ลานโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเรา ด้วยบุญกุศล ผลบุญให้หนุนนำที่คนมาร่วมกิจกรรมของวัดถ้ำสติขอให้สุขภาพร่างกายเจริญรุ่งเรืองกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ทำกิจการสิ่งใดอ้าว ไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ยอยู่ปากโม่อ๋อคนชอบปากโม่ เจ้าเอกก็มาอยู่นี่เองนึกว่าไปอยู่ไหน นี่ก็ สาธุสาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอก ขอให้กิจการ มีดี คนมีดีขายดีขายดี เพราะว่าไม่มีใครทำเหมือนเราขอให้กิจการเราเจริญรุ่งเรืองทำรุ่งรุ่งลูกค้าเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยขอให้ถูกหวยด้วย กุศลผลบุญหนุนนำให้กิจกรรมเราร่ำรวยถูกหวยจะได้มีเงินลงทุน เปิดกิจการใหญ่
ก็บอกว่า ขออาจารย์นึง ขอบคุณครับ
วันนี้อนุโมทนาสาธุกับคุณลุงผอม
มาทานหอย
ทำไม่เป็นไรคุณลุงเอาให้คนที่เขาทานไปวันนี้ทานเจ
จ้าสวัสดี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่วางจากขนอิฐหินดินทรายก็มา
มาเลย
ทำ หอยทอดนี่คุณลุงผอมหอยทอดนครปฐมวันนี้วันที่ 15 เดือนตุลาคมหอยทอดนครปฐมนี่คุณลุงมาปฏิบัติธรรมมาถือศีล9 วัน หลังจากที่ไปเทปูนกลับมาวันนี้ก็มาผัดทำกับข้าวเลี้ยงลงทาน ขอให้ธุรกิจการงานลูกหลานเจริญรุ่งเรืองนะลุงนะสุขภาพคุณลุงร่างกายแข็งแรง นี่ศรัทธาในพุทธศาสนาเวลาเหลือน้อยเนี่ยก็ เอาเวลามาทำบุญทำความดี นี่คือหอยทอดนครปฐมนี่คือเทคนิคการทำงาน โอ้
เราขายแล้วเราให้มันเยอะหน่อยสิ เนาะ เอาไปฝากแฟนด้วยนะ
ไม่เป็นไรแพงก็กินเจครับไม่เป็นไร
เอาตายแก
ยังมีเวลาอีกเยอะเดี๋ยวหาข้าวต้มมัดหาอาหารเจที่วัดไป ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
เอากินเจจ้ะ
กินเจ ไข่ดิ้นไข่ดิ้น
โอ้ยไข่ที่ไม่มีหาจับมันยกมาได้หมดเลย
นี่คือบรรยากาศโรงครัวเรา สำหรับคนเทปูนเราหลังจากทำงานสร้างวิหารเสร็จเราก็มา ทานอาหาร เลี้ยงโรงทานก็คือคุณลุงขอหมอยทอดนครปฐมขอ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ้าเบสไป สาธุสาธุ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย นี่คน นี่ ลูกน้องเวลามันไปนครปฐมที่อันนั้นนะมันชอบไปกินนี่แหละ มันก็ไป เวลามันแวะ ไปมันก็ ที่องค์พระ
มันไม่เจอฉันนะดิ
มันไม่เจอมาบอกลูกน้องบางทีมันหลายคนมันไปมันก็บอกว่าไปกินที่ของลุงนี่แหละ มีก็เป็นเจ้าดังที่
ชื่อหอมนั่นแหละ
หอมนครปฐมองค์พระปฐมเจดีย์
พี่ผาดึงหอยขึ้นไปเทถุงลงสิ ไม่สอง
แต่นี้ก็คือ หลวงพ่อ <laughs> สาธุแม่ขอบคุณครับขอแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินเจพรุ่งนี้เช้า กลับไป
เอากระจาดได้ไปเลยอ่ะ
สาธุสาธุ
เทแล้วก็ล้างในนี้เลยยกนี้เลยบ้านเลย
สาธุ <laughs> นี่ <laughs> ไข่ก็แดง
ลอยแล้วคือแต่ล้างให้น้ำ
นี่คือบุญของเราที่ได้ทำกิจกรรมที่เราได้สร้างร่วมกันเนี่ยเราก็จะเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี มาพึ่งบุญบารมีของหลวงพ่อท่านก็พาเราทำให้เราร่วมกิจกรรมทำงานกัน
เอาอันนี้นะ
นี่คือภาพบรรยากาศ พรุ่งนี้เอ้ย คิว เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าอย่าลืมบอกพ่อตานะ บอกมาด้วยไม่มีใครปาดปูน ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าบอกพ่อตามาปาดหน้าปูน นี่คือบุญ ความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มาที่นี่ก็มีแต่ กัลยาณมิตรที่คิด ดีต่อกันเพราะฉะนั้นใครอยากจะมา กินให้อิ่มก่อนเขากลับบ้านกินให้อิ่มก่อนเขากลับบ้าน นี่เรามาสร้างวิหารทานสร้างบุญบารมี นี่คือภาพบรรยากาศของงานสร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเรา พวกเราเป็นฆราวาสไม่มีปัญหาหรอกเรายังท่านฉัน มีเวลาจำกัด พระที่วัดท่านอยู่ได้ยังไงเนี่ย นี่คือบรรยากาศอ้าวไข่ต้มก็ไข่เจียว ไข่เจียว นะ ไข่อะไรนะ เหรอโอ้ไข่ต้มไข่เจียวไข่เจียวไข่หวาน ไข่ดาวมีอ้าวเอาบอกตาหน่อยว่ามีไข่อะไรบ้าง
ไข่เจียวกับไข่ดาวกับไข่
ไข่เจียวไข่ดาวไข่หวาน
กับไข่ต้ม
ไข่ต้มโอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องอดอยากกับข้าวเลยดิจากทอดเลยละดิ
ไข่ตลอด
กินแต่ไข่ ครับสวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยวเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันที่15เดือนตุลาคม ผมก็พามาชมภาพบรรยากาศกับงานบุญ เทปูนหลังคาหน้าบันหน้าโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเรามีนัดเจอกัน ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ท่านใดที่ไม่ติดภารกิจก็มาร่วมบุญเทปูน สร้างโบสถ์ สร้างวิหารทาน สร้างศาสนสถานเอาไว้ในถิ่นพุทธธรรมเนี่ยผมก็นำมาให้ดูให้รู้ว่าภาพบรรยากาศกับงานบุญขึ้นมาดูภาพบรรยากาศด้านบน คนเทปูนของงานวันที่ 15ขอความช่วยเหลือไหม อึ๊บ
ป้าจะมา
โอ้โหเป็นช่างใหญ่เลย
มาแล้วมาแล้วเนี่ยเป็นคนโบกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โชกุนมุมนี้ต้องระวังนะเป็นมุมที่เป็นอริกับโชกุนเลยนะ ตกลงปิดวาจาหรือยัง ถ้าปิดแล้วลุงก็จะไม่พูดด้วยลุงได้ยิ้มให้ มุมนี้โชกุนต้องระวังเพราะว่ามุมนี้เป็นอริกับโชกุน เนี่ยฝั่งทางนี้มีศัตรูเขาอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง เอ๊ต้องเรียก พี่บางอยู่ข้างล่างแล้วมั้ง พี่บางอะช่างบางอะมาฉาบปูนอะ
บางมาละ
มา เดี๋ยวบอกหลวงพ่อ หลวงตาธรรมรัตน์ เรียกพี่บางมาโบกให้ ดีกว่าไปยก
เขาไปทำอะไรยกทราย
ไปยกหินน่ะ ไม่สมศักดิ์ศรี หลวงตา เบส ไปเรียกพี่บางช่างบางที่อยู่ตักหินอ่ะขึ้นมาฉาบปูนหน่อยเพราะไม่มีใครฉาบปูน ช่างบางเห็นตักหินอยู่กองหินอ่ะบอกว่าช่างบางบอกว่าลุงบูเรียก ไม่มีคนฉาบปูนเลย ช่างบางอ่ะ ช่างบางชื่อลุงบางตัวเตี้ยเตี้ยช่างปูนอ่ะ อยู่ตรงนี้กองหินบอกว่าลุงบูเรียกมาฉาบปูนหน่อย ช่างบางน้องปลาหมอ เดี๋ยวช่างบางบออางบางบออางบาง หาบอใบไม้สระอางองู บอกว่าลุงบูเรียกไม่มีคนแต่ ปาดหน้าปูน เรียกช่างบางหลวงตา ช่างบางอยู่กองหินน่ะไม่มีคนเลย
เอามันกล้าขึ้นมาหรือเปล่า
ฮะ กาแต่ก่อนแล้วยังขึ้นเลย มาพี่ใหญ่
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เชิญเลยมาเสียศักดิ์ศรีไปเป็นกรรมกรได้ไง
โอ้โห
อยู่ข้างล่างก็ดี
เห็นไปยกหินยกอะไรอยู่ไม่มีใคร
มีคนที่ไหนมีคนอยู่
นะ
มีคนตักดินตักทรายที่ไหนไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะมีคนอยู่ข้างล่างเยอะ ไม่มีใคร
ทำอะไรอะปูนนานๆจะขึ้นมากระป๋องหนึ่ง
แต่งหน้าปูนก็ไม่เป็นไร มาคุยมาปรึกษาหน่อย
โอ้
ทำไมงานเข้าเราไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลย
โห ฝนตกทำได้ที่ไหน ต้องงานทำงานทำ ก็จะลงมือพรุ่งนี้เหมือนกัน
ไม่ได้มีงานในร่มเลยเหรอ
ไม่มีอะครับเริ่มหมดแล้วไง
นี่แค่หมดนี้ไปด้วยเลยนะมา
เทเลย
แล้วก็ค่อยให้พี่บางเขาปาดหน้าวะ
นะครับผม จุดนี้ไม่เอานะ
ไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยเลย
ไม่มี
อะไรครับปุ่ม
อ๋อปุ่มมีครับ
ใส่ไปอยู่ คือใช้ความสามารถเลยครับ ไม่ต้องนั้นนะความสามารถเลย อย่าให้มันสูงเกินไปเท่านั้นที่เก็บ
ว่าคุณเอิญ ยังไม่โอ้โห เดี๋ยวบวชพระต่อเป็นพระเลยนะ
เวลาอาจารย์ผมอะ
เหรอ
ต่อไปผมจะเอาเป็นอาจารย์
เนี่ยนะ
อีกหน่อยเจ็บใจโซโซไปหาหลวงพ่อโชที่จังหวัดสุรินทร์
โอ้โห พระอาจารย์เต้ยโหไม่ได้มา3 เดือน
3 เดือนเลยเหรอ
ตั้งแต่เข้าพรรษา
ใช่
งานเยอะช่วงนี้
แล้วบูธผมไม่ได้มา
มีไง
เขาเพิ่งจะเสร็จ
มีเยอะแยะ มีไหม
เอาไม้โบกหรืออะไร
นี่นะไม่โบกไม่มีใครกัดแต่งหน้าไงแต่งหน้า
แล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้ช่างเขา
ไหนปุ่มมันอยู่ไหนคุณเต้ย
ไม่ขึ้นตัด
นี่ครับนี่
อ๋อเนี่ยแหละ
ไม่ได้ผูกนี่ยังไม่ได้ผูกไง ผูกล่างนี่ ผมไม่ได้ผูก ไอ้โชว์ไม่ผูกอ่ะเดี๋ยวไม่ไกลไลน์ ไก่เขา
เอ้ยได้ประมาณ3 เซนได้ไหม
เนี่ย
นะคำนวณนะ
ใช้ลูกเนี้ย
ทั้งหมู่ไม่มาเลย
ช่างหมูอยู่นู้น
อยู่ที่ไหนนะ
ช่างหมูอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
กับพี่ศักดิ์
โอ้
อ๋อคือตัวนี้มันเทแค่พื้น
ไม่ต้องใส่เท้าบูทไงย้ำไม่ได้ไงผมไม่ได้มา
นี่
ผมสอนทอดให้เลยนะ
หาที่ไหนล่ะ
ผมสอนนะ ยอมเสียสละเลย พระอาจารย์
นี่ ต้องย้ำด้วยใช้ย้ำด้วยเราไม่ต้องไปใช้ลายที่
ปูนมายังปูนมายังเวลาปูนให้เอานะ นี่
เมื่อวานยังมีคนนะเมื่อวานนี้คน
เมื่อวานคนเยอะอยู่วันที่คนบางทีคน
ไว้ให้เราเลย
นี่คือหลักการมันต้องทั้งอย่างนี้ต้องเหยียบย่ำด้วยนี่ถูกต้อง อ้าววันนี้สบายหูจังเลย เพราะว่ามีสามเณรโดนปิดวาจา ลุงแย่ได้คนเดียวเลย
มาผมไม่
นี่มุมเนี้ยโชกุนอย่าประมาทนะเนี่ยเข้าใจไหม
พูดไม่ได้จะไปชวนเขาคุยอีก
ลุงเป็นมารไง ขึ้นทีละนิดทีละหน่อย
สามารถไปแล้วไปทาง
มา ไปแล้วมา หลวงพ่อไม่สั่ง
หลวงพ่อไม่สั่ง
พ่อไม่ได้สั่งไม่ทำ
จำได้เลยใช่ไหม
เดินไม่เหลียวหลังเลย หลวงพ่อไม่ได้สั่ง
คนอื่นสั่งไม่ได้แล้วต้องหลวงพ่ออย่างเดียวนะ
ห้องน้ำถูกว่าแล้วเนี่ย ปวดเยี่ยว ก็เดินไม่เหลียวหลังจริงแต่ว่าเขาไปเยี่ยว
แล้วจะไปเรียกเขาทำไมอ่ะ
เขาเรียกเขาไปไหนถามว่าจะไปไหน เดี๋ยวพอย้อนอ่ะแล้วไง พร้อมมีเรื่องพร้อมบวกเลยแล้วไง ส่งหมายนี่แหละ ส่งหมายนี่แหละ ก็ส่งแล้วไงอ่ะเนี่ย ของบวก
นอนอยู่นอนได้แล้วส่งนอนอยู่ ว่าเราไปเรื่องแต่ไม่ลุกไม่ชอบไม่อะไรเขาตายเขาตายไฟไหม้ไม่ลุก แต่นี่มันกล้า ถ้าหนูนอนแอบนอนก็จะเตรียมมันนั้นนะหนูยังโดนเลย
มาแล้วป่ะ กินมาแล้ว ไม่หรอกินไม่มาแล้ว
เตียงก็เลยทำ
นั่นเหมือนตัวนั้นเลย
เตียงก็เลยเรียกหนูทำไมว่านี่นั่นไงงูที่บอก
ไอ้ตัวนั้นน่ะซื้อมา รุ่น เนี้ย
บอกให้หนูพ่อรู้
ใช้วันเดียวไหม้เลยกินมาก่อนแล้ว
แอบนอน
อันนี้ตัวใหม่อ่ะ
ตัวใหม่นี่ไง
เกลียดมากเลย
ใหม่ที่ซื้อมา
มันกลิ่นใหม่หรือเปล่าหรือว่ากลิ่นเริ่ม
มัน
แล้วก็แบบใช่ด้วยโหแม่
ตัวนี้มันเป็นปีเนียมมันไม่ใช่ทองแดง
อ๋อ
หนาวลูก
อ๋อ
ร้อนร้อนแล้ว
นะแล้วทุกคนมันต้องมาที่นี่ที่คนที่เป็นแล้วหลวงพ่อบอก
นวดมันเหมือนทองแดงนะแต่พอขูดออกเป็นปีเนียม
ยี่เตี้ยก็ตกใจ
แดงขึ้นแดงขึ้น
หนาวแตกเลยทีนี้
นี่ประมาณกี่โม่เนี่ย1 2 โม่
ไอ้ก็ไม่ต้องไปไดเอทที่ไหนมาที่นี่ หรือยิ่งทำงานยิ่งกินเยอะ มีความสุขกับการกิน
อะไรก็อร่อยไปหมด
เออ
มีแต่ของอร่อย
รู้สึกว่าหายไปนานกลับมาบวมเลย
15 โลเลยค่ะลุง เป็นได้อีกไหมเนี่ย
หมดเลยนะ
ขวาขององค์พระสำหรับงานเทปูนของวันที่15อาทิตย์ที่15เดือนตุลาคม
พ่อสอน
เฮ้ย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 มาแล้วเว้ย เฮ้ยเทวดาก็จะมาพรมน้ำแล้ว เราใช้อะไร ผ้าใบปิด แผ่นนี้ได้ป่ะ
ฝนตกเสร็จแล้วฝนตกเหรอ
ฝนก็ตกพอดีเทปูนจบ แต่คราวนี้หน้าปูนมันจะล้าง หน้าปูนหรือเปล่าตรงนั้นแหละถ้ามันแรงก็
ไหนจ้ะพี่ ถามซะก่อน ไหนเรา
ละ
แรงก็ไหลแล้ว
ถ้าแรงไหล
ถ้าแรงก็ไหลค่ะ
เอามาเผื่อไว้ลง
เข้าไป
ผ้าใบขึ้นมาเลยครับเผื่อไว้หน่อย
ไหลครับไหล
ไหลขอผ้าใบด้วยผ้าใบด้วย
ไปก็ไม่ได้น้ำไหลไปก็ไม่ได้
ผ้าใบก็ไม่ได้ไหลอีกอยู่ดีแหละ